สวัสดีครับ ผมขวัญชัยช่วยศรียัง ที่ปรึกษาด้านการวางระบบบัญชีและการเงินจากบริษัท หนึ่งหกแปด Advisory จำกัด ทุกท่านเคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมผู้ประกอบการบางท่านถึงสามารถมีกิจการได้หลายกิจการ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่อง Accounting System for Running the Company เนื้อหาที่ผมจะเล่าให้ฟังในวันนี้นะครับ จะประกอบด้วย สาม ส่วนนะครับ ส่วนแรกคือองค์ประกอบนะครับและความสำคัญของระบบบัญชีที่ดีนะครับ ส่วนที่สองคือจุดควบคุมภายในนะครับ แล้วก็ รายงานที่เราจะได้ออกมาจากระบบควบคุมภายในที่ดี ส่วนที่สามคือเทคนิคในการคัดเลือกโปรแกรมที่เหมาะสมกับกิจการนะครับ ผู้บริหารจะสามารถควบคุมกิจการได้โดยที่เราไม่ต้องไปลงมือทำงานเองนะครับ เราต้องสร้างความเชื่อมั่นนะครับว่า หนึ่ง รายงานข้อมูลที่ออกมาจากระบบ จะมีความครบถ้วนถูกต้องเพียงพอที่จะใช้ในการตัดสินใจแก้ปัญหานะครับหรือวางแผนธุรกิจ ส่วนที่สองคือเราต้องมั่นใจว่าพนักงานที่อยู่ในบริษัทของเรานะครับเขาสามารถทำงานกันได้เอง โดยที่เราไม่ต้องเข้าไปควบคุม ส่วนที่สามคือเราจะต้องมั่นใจว่าธุรกิจเรานะครับจะไม่เกิดการทุจริตนะครับ หลักการสำคัญของการการวางระบบบัญชีที่ดีนะครับ จะประกอบด้วยองค์ประกอบหลาย ๆ ส่วน จะมีทั้งส่วนที่เป็นขั้นตอนการปฏิบัติงานนะครับ การแบ่งแยกหน้าที่นะครับ คนโปรแกรมนะครับ รวมถึงวิธีการเทคนิคในการทำระบบควบคุมภายในแต่ละจุด ในส่วนของ part สุดท้ายนะครับ จะเป็นการเล่าเกี่ยวกับวิธีการในการคัดเลือกโปรแกรมว่าเราจะต้องมีการประเมินปัจจัยอะไรบ้างที่จะมีผล ในการพิจารณาคัดเลือกโปรแกรมนะครับ ทั้งปัจจัยภายในของเราเอง รวมถึงปัจจัยภายนอกนะครับที่เป็นปัจจัยของทางโปรแกรม แล้วก็รวมถึงวิธีการพิจารณาและคัดเลือกโปรแกรมที่เหมาะสมกับกิจการมากที่สุด แล้วพบกันในหลักสูตร Accounting System for Running the Company ที่ e-Learning ห้องเรียนผู้ประกอบการครับ